หน่วยการเรียนรู้ฤดูกาลหรรษา เราไปดูกันดีกว่าค่ะเด็กๆว่ามีฤดูอะไรบ้าง
โอ้ยฝนตก เฮ้ยแต่เรามีชุดกันฝนน่ะเราไม่เปียกเลยอะค่ะคุณนาง
อ้าวเหรอคะคุณนุชใส่เสื้อกันฝนเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆคะช่วงนี้เป็นฤดูฝนใช่ไหมคะคุณนุช
ใช่ค่ะ
เราจะป้องกันตนเองไม่ให้เปียกฝนโดยการกางร่มแล้วก็
ใส่ชุดกันฝนค่ะ
เด็กๆจะทำยังไงดีนะที่จะไม่ให้เปียกฝนคะเอ๊ะช่วงนี้เป็นยุคโควิดด้วยนะคะคุณครูนุช
ค่ะใช่แล้วค่ะเด็กๆเด็กๆก็ต้องหมั่นดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะเด็กๆไม่ให้ตัวเองนั้นไม่สบายตัวร้อนนะคะ
ไปไหนก็ต้องระวังป้องกันตัวเองสวมแมสด้วยนะคะคุณครูนุช
ใช่แล้วค่ะ
ประเทศไทยของเรานั้นส่วนใหญ่จะมีอยู่3ฤดู ต่อไปเราจะเรียนรู้ฤดูอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ย ทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยนะ แดดประเทศไทยช่างร้อนจริงๆเลยหน้าร้อนเนี่ย เฮ้ยทำยังไงดีนะเด็กๆอ๋อคุณครูนุชมีตัวช่วยดีๆนี่เองแต่เดี๋ยวคุณนุชหาก่อนนะคะ คุณไปเอาไว้ตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อเจอแล้ว นี่ค่ะเด็กๆคุณนุชมีตัวช่วยดีๆก็คือพัดนั่นเองค่ะเด็กๆเย็นขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่าใครหายไป คุณครูนางหายไปใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณนุชไปตามครูนางมาก่อนนะคะเด็กๆคุณนางคะคุณนาง
คุณนุชคะ
อยู่ไหนคะเนี่ย
โอ้ยนี่คุณครูนางไปข้างนอกมาค่ะ
แดดร้อนมากเลย
นี่ร้อนมากคุณนุชดูสิหัวคุณนางร้อนจีเลย
ร้อนจีเลยค่ะ
ตอนนี้น่าจะเป็นหน้าร้อนแล้วนะคะฤดูร้อนไงคะคุณครูนุช
ค่ะ
เอ๊ะคุณครูนุชทำยังไงให้หายร้อนคะเนี่ย
ตอนนี้ไงคะคุณนุชกำลังพัดให้คุณครูนางอยู่แล้วเดี๋ยวคุณนุชจะไปเปิดพัดลมแล้วก็ไปเปิดแอร์ด้วยค่ะคุณนาง
แล้วที่บ้านของเด็กๆมีอะไรให้คลายร้อนแบบคุณนุชบ้างคะแต่คุณนุชอย่าลืมประหยัดไฟด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เด็กๆเองก็ต้องประหยัดไฟที่บ้านด้วยนะคะอุ้ยตัวเหนียวหนุบเลยอะ
คุณนางต้องไปอาบน้ำด้วยค่ะ
อุ้ย เด็กๆก็ต้องอาบน้ำนะคะถ้าเหงื่อออกอาบน้ำฟอกสบู่แล้วก็จะได้สบายตัวไงคะใช่ไหมคะคุณครูนุช
ถูกต้องเลยค่ะคุณนาง
เย่เดี๋ยวฤดูต่อไปเราจะไปดูฤดูอะไรกันนั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะไปเลย
โอ๊ย ทำไมมันหนาวอย่างนี้เนี่ย โอ๊ยหนาวมากเลยอะ ลมก็แรงแรงดูสิ นี่มันหน้าหนาวแน่ๆเลยเด็กๆ คุณนุชหนาวมากเลยอะค่ะ
คุณนุชเป็นอะไรคะ
หนาวอะค่ะคุณนาง
อุ๊ย อันนี้มีเสื้อกันหนาวพอดีเลยค่ะ ที่บ้านคุณครูนาง
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆใส่ค่ะใส่ค่ะคุณครูนุช ที่บ้านของเด็กๆมีเสื้อกันหนาวไหมคะ ถ้าอากาศหนาวเด็กๆต้องใส่เสื้อกันหนาวแบบคุณครูนุชและก็คุณนางด้วยนะคะ
อุ่นมากเลยค่ะ
นี่ทำให้เด็กๆสุขภาพดีแข็งแรงเพราะว่าร่างกายจะได้อบอุ่นฤดูหนาววิธีการป้องกันไม่ให้ตัวเองหนาวเย็นก็ต้องใส่
เสื้อกันหนาวอย่างนี้เลยค่ะเด็กๆ
แล้วก็มีผ้าพันคอก็เอามาพันคอให้อบอุ่นนะคะเด็กๆนอกจากนี้มีหมวกไหมพรมก็ดีค่ะแล้วก็อะไรนะคุณครูนุช
ถุงมือค่ะเด็กๆ
ระวังดูแลสุขภาพให้ดีแบบนี้รับรองเด็กๆจะต้องมีร่างกายที่
แข็งแรง
แข็งแร ง เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูกาลหรรษาไปแล้วนะคะซึ่งประเทศไทยของเรามีทั้งหมด3ฤดูคือฤดูฝน ฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวซึ่งแต่ละฤดูนั้นมีการแต่งกายที่แตกต่างกันฤดูฝนก็ต้องใส่เสื้อกันฝนเพื่อไม่ให้เปียกฝนนะคะแล้วกางร่มนะคะแล้วฤดูร้อนเด็กๆก็อาจจะใช้พัดหรือเปิดพัดลมเปิดแอร์อย่าลืมประหยัดไฟนะคะถ้าเด็กๆคลายร้อนแล้วอย่าลืมปิดด้วยล่ะนอกจากนั้นฤดูหนาวเด็กๆก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวมีผ้าพันคอ
ฝน
มีหมวกไหมพรมแล้วก็ถุงมือ
เอาละค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้รู้แล้วว่าเครื่องแต่งกายแต่ละฤดูนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร คุณครูนุชก็อยากรู้เหมือนกันค่ะว่าเด็กๆนั้นจะสวมเครื่องแต่งกายอย่างไรแต่ละฤดูมาให้คุณครูนุชกับคุณครูนางได้ชื่นชมกันบ้างเอาตามที่เด็กๆมีเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะหน่วยการเรียนรู้นี้อย่าลืมพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ถึงฤดูต่างๆที่เด็กๆชอบหรือไม่ชอบอย่างไรส่งมาให้เพื่อนๆและคุณครูนางกับครูนุชได้ดูด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ